นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธสติวรวรรณาเพติ อิทังสัทธากปิระวันวัตถุง อุปนิสายะนิโคธาราเม วิหารันโต โปคระวัตสังคารพะกะเทสี สัทธาสมเด็จพระสันเพชรปางเมื่อพระองค์เสด็จอาศัยซึ่งกรุงกบิลพัสดุบุรีเป็นที่ภิกขาจร ทรงสำราญพระพุทธหฤทัย ในนิโคธารามบรมพุทธาธิวาส แห่งศากยราช ร่วมพระประยูรวงศ์บริวัตร ทรงปาลบซึ่งฝนโบกครพันโบกครพัด ให้เป็นอุบัติเหตุ จึงตัดเทศนามหาเวสสันดรชาดก ให้เป็นพระราดิรกยอดยิ่งพยาน พระอรหันต์นับประมาณห้าร้อยพระองค์ แต่ล้วนทรงพระปฏิสัมภิทา มีพระมหากัสสปะเถระเป็นต้น มีพระอานนท์เป็นปริโยสาร อุปริขิตนาการกำหนดด้วย บท ต้น ยะ การใดพระศาสดาจารย์ ได้ตัดแด่พระปรมาภิเษกสัมโพธิญาณยอดธรรมวิเศษ พระองค์จึงตัดเทศนาพระธรรมจักกัปปวัตตนสูตร โปรดปัญจวัคคีย์ภิกษุทั้งห้า แล้วพระองค์ก็เสด็จไปยังราช คฤหบุรีโดยลำดับ เสด็จยับยั้งอยู่สิ้นเหมันตฤดู ในพระเวรุวนารามมหาวิหาร พระการุทายีเถระเจ้า เป็นมัคคุเทศก์ ผู้แสดงพระ พุทธดำเนิน พระองค์จึงเสด็จพระพุทธลีลาโดยมัคคาครั้งนั้น ล้วนพระขีณาสพพระอรหันต์เจ้า สองหมื่นชื่นชมตามเสด็จมิทันช้า พระศาสดาก็เสด็จไปยังกบิลพัสดุบุรีเป็นปฐมที่แรก เสด็จประทับอยู่ที่ฝั่งชนลที แลมัคคาแต่ราช คฤห ถึงกบิลพัสใกล้ถึงสิบ หกสิบโยชน์เป็นกำหนด เมื่อพระบรมศรีสุคตเสด็จพุทธดำเนินโดย อตุริตอตุริจาริก มิได้เร่งรีบ ร่วงมัคคาวันละโยชน์ถึงหกสิบราตรี ก็บรรลุกบิลพัส มหานคร เมื่อวันวิสาขะ บุรณมีเพ็ญเดือนหกเป็นมหามงคลสมัย ปางนั้นพระบรมวงศากยราช ทราบว่าพระบรมโลกนาถศาสดาเสด็จมาถึง จึงพร้อมกันทุกพระองค์ ทรงพระปาโมทย์ ตัดสั่งให้แต่งนิโคธมหาวิหาร แล้วจึงประดับเครื่องอลังการทุกพระองค์ ทรงพระภูษา ทุกุลพัฒน์ พระหัตถ์ทรงเครื่องสักการะบูชา แล้วก็ปัจจุ คะคมนาการ เชิญเสด็จสมเด็จพระศรีสรรเพชญ ให้ทรงพระที่นั่งเรือขนาน จากชลธารถึงนิโคธารามบรมนิเวศ สมเด็จพระโลกเชษฐ์เสด็จประทับเหนือบวรพุทธอาสน์ ส่วนพระบรมญาติทุกพระองค์ทรงมานะทิฏฐิ ต่างพระองค์ทรงพระดำริ ตริตรึงนึกในพระทัย ว่าสมเด็จพระสิทธัตถะ มีพระบวรวิราชสดใส พึงจะทรงพระเจริญวัยยังหนุ่มหนัก ทั้งบวรรักก็งามบริสุทธิ์ มีพระชนมายุข้าวบุตรแรนัดดา เราจะอภิวันทนาดูไม่สมควร ก็ชวนกันนั่งอยู่ในเบื้องหลัง ยังพระราชกุมารหนุ่มๆทั้งนั้นให้ถวายวันทนา สมเด็จบรมศาสดา ทรงทราบพระอัจฉาสัย กมลหฤทัยพระบรมญาติทุกพระองค์ อันทรงซึ่งมานะไปหมด ควรตถาคตจะทรมานพระประยุรญาติ ให้ปราศจากมานะทิฏฐิ สมเด็จพระผู้ทรงบุญสิริ ก็เข้าสู่พระจตุตถฌาน มีมีอภิญญาณเป็นที่ตั้งดำรงพระองค์ เสด็จเหาะตรงขึ้นสู่นภาอากาศ ประดุจจะยังธุรีละอองพระบาท ให้เรื่อรายลงถูกต้องเสียนเก้า พระวงศากยราช เป่งพระฉับพลันนรังสิ โยภาสรุ่งเรืองสว่าง อย่างพยมกปาฏิหาริย์ ในมณฑลสถานไม้คัน ถามพฤกษ์ดูพิลึกเลิศมหัศจรรย์ ลำดับนั้น สมเด็จพระเจ้าสิริสุทโธทนะ พระพุทธบิดา ทอดพระเนตรเห็นมหัศจรรย์ ยกพระกรอภิวันสรรเสริญพุทธเดชานุภาพ ข้าแต่สมเด็จผู้ทรงพระภาคเจ้า เมื่อพระองค์ยังทรงพระเยาว์อุดม พระพี่เลี้ยงนางนมข้างฝ่ายใน เชิญเสด็จพระองค์เข้าไปจะให้วันทนานมัสการชรินดาบส พระบาทบงกฎทั้งคู่ดูดุจจะขึ้นประดิษฐาน อยู่เหนือเศียรเกล้าแห่งชรินดาบส ข้าพระพุทธเจ้าก็ประนบน้อมนมัสการโดยลำดับ วันเมื่อข้าพระพุทธเจ้าทำวัดประมงคล จดพระนางคันแรกนาขวัญในท้องสนามหลวง พระพี่เลี้ยงทั้งปวงเชิญเสด็จพระองค์ไป บรรทมอยู่เหนือพระ พระยี่ภูปูด้วยผ้าทุกุลพัด ในบริเวณจังหวัดร่มไม้ว่า เมื่อตะวันชายเงา ไม้มิได้บ่ายไปตามตะวัน บังกั้นพระองค์อยู่ดูประดุจพระกฏ ครั้งนั้น ข้าพระพุทธเจ้าก็ได้ประนบน้อมเป็นคำรบสอง สามทั้งครั้งนี้ เมื่อสมเด็จพระบรมชนกาธิบดีสิริสุทโธทนะ ทรงพระปาโมทถวายอภิวาท เหล่าศากยราชสิ้นทุกพระองค์ มิอาจจะทรงมานะอยู่ได้ ก็พร้อมกันถวายวันธนา สมเด็จพระบรมโลกนาถศาสดาจารย์ เมื่อพระองค์ยังพระบรมญาติทั้งหลาย ให้ถวายนมัสการทุกๆพระองค์แล้ว จึงเสด็จข้าแค้วรีราลงจาก นพดลนภากาศ เสด็จนั่งเหนือพระบวรพุทธอาฏอย่างเอก ขณะนั้น มหาเมฆอันใหญ่ตั้งขึ้นมายังทอทาราหาฝน โบกขรพัด ให้ประวัตนาการเป็นท่อทานไหลไป สีน้ำนั้นแดงใสบริสุทธิ์ แม้ว่ามนุษย์หญิงชายผู้ใด ปรารถนาจะมิให้ถูกต้องกายแห่งตน แม้ว่าแต่ขุมขนก็มิได้ชุ่มไปด้วยน้ำมหัศจรรย์ ตกลงแล้วก็ไหลหลั่นสนั่นไป ใต้พื้นพระสุธา ส่วนพระบรมวงศากยะ สากยราช ทอดพระเนตรเห็นพุทธอำนาจมหัศจรรย์ ก็พากันทรงพระปาโมทย์ ออกพระโอษฐ์ตรัสว่ามหัศจรรย์ในครั้งนี้ แต่ก่อนไม่เคยมีเราไม่เคยเห็น หากบันดาลเป็นด้วยอำนาจพุทธานุภาพพระบรมศาสดา ตรัสแล้วก็น้อมพระเศียรเกล้า บังคมลาสมเด็จพระมหากรุณาธิคุณเจ้า ต่างเสด็จกลับเข้ายังพระราชวัง ฝ่ายพระอรหันต์สองหมื่นก็ชื่นชมปรีดา สั่งสนทนากันว่า แต่การก่อนไม่ได้เคยทัศนา เหมือนครั้งนี้ สมเด็จพระชินสีสัพพัญญู เสด็จมาสู่ที่ประชุมจึงตรัสถาม ทรงทราบความตามเรื่องที่ภิกษุสั่งสนทนา จึง มีมีพุทธฎีกาตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มหัศจรรย์หาฝนสวสวรรค์โบกขรพัด ปวัตนาการตกลงมาในที่ประชุม พระบรมญาติทั้งนี้ ย่อมมีมาแต่ปะแต่การก่อน พระองค์ตรัสฉะนี้แล้ว ก็ทรงดุษณีภาพ พระภิกษุทั้งหลายปรารถนาจะใคร่ทราบ จึงทูลอาราธนา สมเด็จพระศาสดาก็นำมาซึ่งอดีตนิทาน ตรัสเทศนาว่า ดูก่อนภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ในอดีตกาลล่วงแล้วแต่ปางก่อน ยังมีบรมกษัตริย์พระองค์หนึ่ง ทรงพระนามพระเจ้าศิวิราชบรมกษัตริย์ เถลิงถวัลย์ ราชราชสมบัติในกรุงศรีวิราชบุรี พระองค์มีพระราชบุตรพระองค์หนึ่ง ชื่อว่าสัญชัยราชกุมาร ขันทรงวัฒนาการเจริญวัย สมเด็จพระราชบิดามอบสิริราชสมบัติให้ ครอบครองพระพาราศรีวิราชบุรี อภิเษกกับพระผุสดีราชธิดา แห่งสมเด็จบรมกษัตริย์ตาจอมจุฑามัทราช พระเยาวมานมาศมิ่งมกุฎผุสดี แต่ปางก่อนพระนางมีมูลปณิธีได้ตั้งไว้ ตั้งแต่พัทธกัปนับถอยหลังลงไปได้เก้าสิบเอ็ดกัป ทรงวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มาอุบัติในโลก พระองค์เสด็จอยู่ในพระวิหารมฤคทายวัน ใกล้พันธุมดีมหานคร กาลครั้งนั้น กษัตริย์พระองค์หนึ่งเสวยราชสมบัติ ในนครอันเป็นเขตขึ้นนครพันธุมดี ส่งมาซึ่งสุวรรณมารีวิมลมาศ ราชบรรณาการ กับทั้งรัตนะ กับทั้งรัตตจันทสารแก่นจันแดง มาถวายแด่พระเจ้าพันธุมราช พระองค์ก็ประสานพระองค์ก็ประสาท จันทสารให้แก่พระผุสดี สุวรรณมารีดอกไม้ทอง พระองค์ประทานให้แก่พระธิดาผู้น้องด้วยความเสน่หา ส่วนพระราชธิดาทั้งสอง ก็มาตริตอง การเห็นแท้ว่า มิได้เป็นแก่นสารที่จะประดับในกาย ควรจะนำไปถวายเป็นพุทธบูชา สองพระราชธิดาจึงกราบทูล แด่สมเด็จพระปิตุราช พระองค์ก็ทรงพระอนุญาต ยอมอนุโมทนาด้วยพระราชธิดาทั้งสองพระองค์ ฝ่ายพระราชบุตรีผู้พี่นั้น ก็ให้บทแก่นจันทร์เป็นวิเรปนะเครื่องรูปไร้ ใส่ลงในพระอบทองอันบรรจงวิจิตร ฝ่ายพระกนิษฐนารี ผู้น้องก็พลอยมีศรัทธา จึงเอาสุวรรณมาราดอกไม้ทอง ให้นายช่างประดิษฐ์ กองกระทำเป็นสุวรรณมารา เครื่องประดับอุรพาง แล้วพระนางโปรดให้สาวใช้หยิบยกไปสู่พระวิหาร ฝ่ายพระเยาวมานราชธิดาองค์ใหญ่นั้น ก็บูชาพระทศพลด้วยจุนจันทร์ ที่เหลือนั้นก็เรื่อรายปลายโปยไปในสถานที่คันธกุฎี พระนางก็ตั้งปณิธานวาที ข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า อันว่าการสักการะบูชา อันข้าพระเจ้า กระทำในพระองค์ ด้วยผงจุน แก่นจันนี้ ขอให้ข้าได้สมความยินดีเป็นพุทธมารดาพระพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่งในอนาคตการ อันทรงพระกะอันทรงพระคุณวิเศษญาณ ปรากฏเหมือนดั่งพระองค์ชนี้ ส่วนพระกนิษฐนารีผู้น้อง ก็นำเอาดอกไม้ทองเครื่องประดับอุรา บูชาสมเด็จพระศาสดา แล้วก็ตั้งปณิธานความปรารถนา ในที่เฉพาะพระพักตร์พระวิปัสสิสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนางก็กล่าว ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงทศพลญาณ เดชะเกล้ากระหม่อมฉัน กระทำสักการะบูชาแก่พระองค์ ด้วยสุวรรณมารีเครื่องประดับสำหรับอุระนี้ขอให้บุญลาสีตกแต่งสำเร็จความปรารถนา ให้ลายรัตนวราบุปผาชาติพิเศษ เกิดปรากฏในอุระประเทศแห่งข้าพระพุทธบาแห่งข้าพระบาท สมเด็จพระโลกนาถ ก็ก็ก็ตัดอนุโมทนา โดยบรมพุทธาสิทธิ์ว่า มโนปณิธานความปรารถนาดังนี้ ที่ท่านทั้งสอง ตั้งไว้เป็นอันดีในสำนักตถาคต ขอจงให้สำเร็จมโนรสแก่ท่านทั้งสอง ด้วยผลอานิสงส์ซึ่งได้ กระทำพุทธบูชา พระราชธิดาทั้งสองพระองค์ ก็ทรงภิรมย์เปรมปรี ถวายนมัสการลาสมเด็จพระชินสีห์ แล้วก็เสด็จกลับยังปราสาท พระพี่น้องสองราชนารี ก็เกษมศรีเสวยสมบัติสิ้นกาลช้านาน เมื่อสิ้นพระชนมารบังเกิดในสวรรค์ ครั้นอาวสานที่สุดชาติ พระราชธิดาผู้พี่ก็ได้เป็นพระบรมพุทธชนนีสมเด็จ ก็ได้เป็นพระบรมพุทธชนนีสมพระปรารถนา ทรงพระนามพระนางสิริมหามายาราชเทวี ส่วนพระกนิษฐากุมารีผู้น้องนั้น ครั้นจุติจากสวรรค์ ก็ได้มาบังเกิดในขัตติยพันธ์เป็นพระราชธิดา พระเจ้ากิกิราช ในศาสนา พระพุทธกัสสปะชินสี พระราชบุตรีกอบด้วยฉับพลันนรังสีสุวรรณมารามาศ ประดุจนายช่างผู้ฉลาด วาดเขียนเป็นเครื่องประดับพระอุระ องค์อันรจนา จึงทรงพระนามอุรัชทาราชกุมารี เมื่อพระชนมายุได้สิบหกปี ได้ฟังภัตตานุโมทนาสมเด็จพระสัพพัญญู พระนางก็ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ตัดกิเลส เป็นสมุจเฉทปหานะ เข้าสู่พระปรินิพเข้าสู่พระนิพพาน ในศาสนาพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ราชาสมเด็จพระเจ้ากิกิราช พระองค์มีพระราชธิดาอื่นอีกเจ็ดพระองค์ ทรงพระนามต่างกันคือ นางสมณี นางสมณโคตา นางภิกขุณี นางภิกขุทาสี นางธรรมมา นางสุธรรมมา นางสังฆทาสี ส่วนนางสุธรรมมานั้น ครั้นสิ้นชีพแล้ว ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ทรงพระนามพระผุสดี เป็นพระอัครมเหสีสมเด็จอมรินทา เมื่อบุพนิมิตปรากฏ แก่พระผุสดีเทพกัญญา เป็นเหตุจะจุติสิ้นพระชน พรรษานิราช จากทิพยสถาน สมเด็จท้าวมัคควานตีเนตร ทราบเหตุปัญจบุพนิมิตห้าประการ อันบังเกิดแก่พระเยาวมานมิ่งมเหสี จึงพาเทพยผุษดีไปยังแท่น ที่นันทวโนทยาน ยังพระเยาวมานให้บรรทม ในแท่นทิพยไสยญาติอันยิ่งยง เท้าเธอก็เสด็จทรงพระไสยญาติ ร่วมทิพยอาจด้วยพระผุษดีเทพอัปสร เมื่อเท้าเธอจะประสาทพร สมเด็จพระอมรินทิราช จึงเทว จึงมีเทวราชบัญชาตัด ว่าดูก่อนเจ้าผู้มีสุนทรภักดิ์ กอบด้วย สุภลักษณ์อันวิเศษหาผู้จะติเตือนมิได้ พระพรสิ่งใดเป็นที่เจริญใจ แห่งเจ้า อันจะลงไปบังเกิดในมนุษย์โลก จะต้องวิโยคจากทิพยวิมาน เจ้าจงเลือกเอาพระพรสิบประการตามความปรารถนา พระผุษดีเทพกัญญา ก็อัญชรีกรประนม บังคมทูลท้าวสหัสนัยเทวราช ว่ากรรมอันใด จะให้เคลื่อนคาดจากทิพยวิมาน เหมือนลมพายุมาพัดผ่านเพิกถอนหมู่ไม้ ให้กำจัดไปจากพื้นพระสุธา จงทรงพระกรุณาตัดให้ทราบแก่ข้าผุษดี สมเด็จท้าวโกสีอมรินทาธิราช เมื่อพระเยาวมานมาตผุษดี สิ้นสมปฤดีประมาท จึงตัดประพาสตอบสุนทรวาทีว่า ดูก่อนเจ้าผุษดี อย่าหมองสีโทมนัส เราทั้งสองจะต้องกำจัดจากกันในครั้งนี้ เจ้าจงพิรมยินดี รับเอาซึ่งทศวรพรสิบประการ พระผุษดีสดับเทวองค์การ พางพระเยาวมานก็กล่าว ข้าแต่สมเด็จอมรินทาธิราช ข้าพระบาทจะจากไปสู่มนุษย์เมืองไกล จะขอรับพระพรชัยทูลสนองเหนือเกศา ข้าพระบาทจะถวายบังคมลา ลงไปเอาชาติกำเนิด ขอให้ข้าไปบังเกิดในปราสาท แห่งพระเจ้าศรีวิราชอันทรงศักดิ์ มีพระราชอาณาจักรปกแผ่ไป ในสกลชมพูทวีป ให้หมู่ประชาชนอยู่เป็นสุขสำราญ เกษมสารชื่นชม พระพรนี้เป็นปฐมขอให้สมดังปรารถนา ขอให้ข้ามีดวงเนตรทั้งสองดำเป็นสี เหมือนหนึ่งตามฤคคีลูกเนื้อทราย อันเกิดได้ ขวบปีปลายเป็นกำหนด พระพรนี้เป็นคำรบสอง จงปรากฏแก่ข้าพระเจ้า อันหนึ่งเล่าขอให้ขนคิ้วข้า เขียวดูงามขำบริสุทธิ์ เป็นสีระยับดุจสร้อย ค่อมยุระยงงามยุยุระยุงงาม พระพรนี้เป็นคำลบสาม จงสมด้วยความปรารถนา ข้าแต่สมเด็จอมรินทาธิราช นามกรของข้าพระบาท จงชื่อว่าผุดสดี พระพรนี้เป็นคำลบสี่ จงประสิทธิ์ดังประสงค์ ขอให้ข้าพระองค์มีโอรส ทรงพระเกียรติยศยิ่งกว่ากษัตริย์ในสากล ทรงพระราชศรัทธาเพิ่มกุศล แก่หมู่ประชาชนทุกขอบเขตคันธสีมาอาณาจักร พระพรนี้เป็นคำลบห้า ข้าผู้บริรักษ์ต้องประสงค์ เมื่อข้าพระองค์ทรงพระครรภ์ พระโอรส อย่าให้ครรภ์ข้าพระบาทปรากฏนูนเหมือนสตรี ทั้งมูลดูเวทนา ให้มีครรภ์โอรสดูงามพร้อม เหมือนคันธนูดูระม่อมอันนายช่างฉลาด เราเกี้ยงเก่าพร้อมเสมอสมาน พระพรเป็นคำลบหกประการ จงสำเร็จแก่ข้าพระเจ้า อันหนึ่งเล่า ยุคนทันทั้งสองของข้าพระบาท เมื่อพระคัน เมื่อทรงครรภ์ อย่าวิปราชแปรผันดำปรากฏ แม้พระบวรปิโยรสจะเสวยทุกวันทุกเวลา อย่าค่อยอย่าอย่าค่อยเคลื่อนเลื่อนรถลงมาจากพระสวง ให้เต่งต่างดังปทุมบัวหลวงงาม บริสุทธิ์วิเศษ พระพรนี้เป็นคำลบเจ็ดขอให้ลุดังปรารถนา อันหนึ่งขอให้เส้นเกษาสีดำ ขับสลับสรวยบริสุทธิ์ ดุจสีปีกแมลงค่อมทอง เป็นมันระยับย่องควรจะทัศนา พระพรเป็นคำลบแปด ขอให้สมเจตนาชนี ขอให้ผิวเนื้อละเอียดเป็นนวลละอองดังทองคำธรรมชาติ สกลกายใสสะอาดดูผ่องแผ้วหมดราศี พระพรเป็นคำลบเก้านี้จงประสิทธิ์ อันหนึ่งคนโทษทุจริตอันเข้มขัน จะพินาศด้วยพระราชทัณฑ์ทำลายล้างชีวิต ขอให้ข้าได้เปลืองได้เปื้องปล่อยปิดให้พ้นตาย ด้วยกำลังยศปริยายปัญญาญาณ พระพรเป็นคำรบสิบประการ เรียกว่า พระพรชัยสิทธิ์อันวิเศษ ข้าแต่ท้าวสหัสเนตรเทวราช ขอพระองค์จงโปรดประสาทให้แก่ข้าพระเจ้าผู้เป็นบริจาริกา สมเด็จอมรินทาธิราช ได้ทรงฟังพจนาถสุนทรวาจา อันนางผุสดีเทพกัญญาทูลขอ ทศพรวรสิบประการ ก็ตัดพระราชทานด้วย ดูก่อนเจ้าผุสดี ผู้มีสุนทรภักดิ์พร้อมด้วยศัพท์ลักษณะวิไลเลิศ วรพรสิบ วรพรพิเศษ ประเสริฐสิ่งใดทั้งสิบประการ ที่เราประทานสิทธิ์ให้ พระพรนั้นไสเจ้าจักได้สำเร็จเสร็จสิ้นทุกประการ ในพระราชฐานแว่นแคว้นแดนอาณาจักร จอมนาถแห่งสมเด็จพระเจ้าศรีวิราชนั้นเทิน ดูก่อนสงฆ์ผู้ทรงศีลสิกขา อันว่าท้าวมัคควานเทวราช ผู้เป็นพระราชสวามีนางอัปสรราชสุชาดา ทรงพระราชทานซึ่งทศวร ซึ่งทศวรพิพรสิบประการ แก่พระผุสดีเทพนาลีแล้ว ก็ทรงเกษมสารสมนัตปีดา ผ่องแผ้วด้วยพระทัยอนุโมทนาในการบัดนี้ ทัศวรวรรณนานิธิตา ประดับด้วยพระคาถาสิบเก้าพระคาถา